วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องบริการของเรา บริการของเราที่เป็น signature ก็คือบริการการช่วยเหลือในเรื่องการ brainstorm หรือว่าการเขียน statement of purpose นะครับ statement of purpose นะครับใช้ในการยื่นใบสมัครเพื่อให้เขาดูว่าตัวนักเรียนเนี่ยเป็นคนยังไง มีความคิดแบบไหน อะไรยังไง นอกจากการใช้เกรดเนี่ย คนที่เป็นคนคัดเลือกเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าตัวตนของน้องเป็นยังไง ซึ่งทาง statement of purpose เนี่ยเขาจะดูว่าการคิดการอ่านหรือว่าการวิเคราะห์ของนักเรียนนะเป็นเป็นคนแบบไหน ตอนที่ผมโตอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเด็กม ห้า ของเขาจะเรียนเรื่อง creative writing ซึ่งมันเป็นวิชาเกี่ยวกับการเขียน อันนี้เขาจะช่วยในเรื่องการเขียน statement of purpose ซึ่งต่างต่างจากเมืองไทยเป็นอย่างมาก เพราะเมืองไทยเนี่ยม สี่ ม ห้า ม หก ก็คือเรียนเรื่อง grammar ครับ แต่ว่าเราไม่เคยเรียนเรื่องวิธีการเขียนนะ statement of purpose เนี่ยส่วนใหญ่ๆเนี่ยจะมีคำถามอยู่ประมาณ สี่ห้า คำถาม เช่น explain your loss ซึ่งก็บอกอยู่แล้วว่าให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณสูญเสียไป อันที่สองเนี่ยก็คือ explain your achievement ให้เราอ่ะอธิบายว่าสิ่งที่เราชนะหรือว่าสิ่งที่เราได้มานะอันที่ สาม ส่วนใหญ่ที่เขาจะถามก็คือให้อธิบายข้อดีและข้อเสียของตัวคุณ ส่วนอันสุดท้าย แล้วเรากับคุณเนี่ยมัน match กันได้ยังไง เขาจะให้นักเรียนไปดูว่าโปรแกรมของเขาที่อยู่ในโรงเรียนสามารถช่วยคุณยังไง เป็นการให้นักเรียนเข้าไปดูโปรแกรมแล้วก็เขียนอธิบายว่าตัวเขาเหมาะสมกับโปรแกรมนี้เพื่ออะไรนะครับ ซึ่งการเขียน statement of purpose เนี่ยเราเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน ก็ต้องย้อนกลับไปว่านักเรียนเรียนอะไรมาทำอะไรมาบ้างในช่วงระหว่าง สี่ ปีตั้งแต่ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ ที่อเมริกาเขาเขานับม สาม เป็นมปลายของเขาด้วยนะครับ ตามประสบการณ์ที่เราเปิดบริษัทมาประมาณปีหนึ่งเนี่ยนักเรียนไทยเข้ามาบอกว่าโอ้ภาษาอังกฤษไอได้เรียนจบโรงเรียนชั้นนำแต่ว่าพอมานั่งคุยกันจริงๆ เราค่อยเขียน statement of purpose ทุกคนตกม้าตายหมด เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ได้มีการสอนเกี่ยวกับเรื่อง creative writing ปีที่แล้วทางเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ สิบ คนที่สมัครเข้าเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกมีนักเรียนแค่คนเดียวที่สามารถเขียนแล้วก็ไปเรียนต่อเมืองนอกได้ ทางเราแนะนำว่าถ้าเกิดนักเรียนคนไหนคิดว่า grammar ดีก็ต้องมาเรียนเรื่องการเขียน statement of purpose นะครับ เพราะว่ามันเป็น skill มันเป็นศาสตร์ที่แบบคนไทยไม่ค่อยได้ใช้อะครับ ทางเราก็มีบริการนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น บาท เราเรียนประมาณ สอง เดือน ตกสัปดาห์ละประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่มีแรงจูงใจเลย ชมรมของนักเรียนนี้มีอะไรที่ดึงดูดความสนใจ บางคนเล่นกีฬาไม่เป็น นอกจากเรียนแล้วฉันไม่รู้จะทำอะไร เราขอแนะนำนะครับมาเรียนซัมเมอร์กับเรานะครับ ทางเราจัดซัมเมอร์ของนิวซีแลนด์เพื่อพานักเรียนไปดูว่าเออนักเรียนต่างชาติเขาเขาคิดกันยังไงเขาเรียนกันยังไง ก็เพื่อจะมาเปรียบเปรยกับตัวเองแล้วจะได้ไอเดียในการเขียนนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือมหาลัยเนี่ยเขาดูเรื่องซัมเมอร์ด้วยนะครับว่าซัมเมอร์คือช่วงเวลาที่นักเรียนไม่มีอะไรทำนักเรียนใช้เวลาช่วงนั้นน่ะในการปฏิบัติในสิ่งที่สนใจ หรือว่าเรียนรู้อะไรมากขึ้นทำให้นักเรียนรู้สึกมี vision มากขึ้นมีวิสัยทัศน์ยาวขึ้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจตอนนี้เราก็ยังมีซัมเมอร์อยู่สี่ที่ซัมเมอร์ของ Chaminade เป็นโรงเรียนชายดังทางเขาต้องการนักเรียนไทยเข้าไปเรียนประมาณ สาม สัปดาห์กลางเดือนของมีนากลับมาก่อนช่วงเมษาแล้วก็ยังมีของ Wyoming Seminary อันนี้ก็เป็นซัมเมอร์ของโรงเรียนอินเตอร์นะครับอยู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับเรายังมีของนิวซีแลนด์ซึ่งแบบราคาก็ถูกดีแล้วก็ เราจะบินกันตอนช่วงกลางเดือนมีนาจนถึงเดือนเมษายนนะครับ สุดท้ายเป็นของแคนาดาชื่อว่าโคคิวลัมนะครับ เป็นโรงเรียนรัฐนะครับ โรงเรียนเขาเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องการทำ summer program เขาอยู่ในเมืองบริติชโคลัมเบียอยู่ใกล้ๆกับสนามบินแวนคูเวอร์แต่ถ้าเกิดใครอยากไปที่อเมริกาเนี่ยควรจะจองก่อนที่โรงเรียนจะเปิดประมาณ สี่ เดือน เพราะว่าเวลาการทำวีซ่าอเมริกาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ สาม เดือน เก้าสิบ วันสำหรับใครที่ต้องการสอบถามอะไรก็ inbox นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ